เดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องต่อไปจากสายของคุณบอสครับคุณบอสมาพร้อมกับเรื่องราวที่ได้พบเจอมากับตัวเองตอนที่ไปรับงานเป็นช่างของโรงแรม มาพร้อมกับเรื่องโรงแรมบนเกาะครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่7กันเลยครับสวัสดีครับคุณบอส
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณบอสตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
แถวบางนาครับพี่
อยู่แถวบางนานะ
ใช่ครับ
ฮะแล้วคุณบอสกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังไม่เคยคุยเลยครับพี่
นี่
ผมไม่เคยเล่าที่ไหน
อันนี้คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันนะ
ใช่ครับ
และปกติในติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่จะฟังย้อนหลังครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลัง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ได้คุยกันแบบสดๆนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาน่าสนใจเรื่องนี้นะครับตอนนั้นเนี่ย
ครับพี่
ตัวของคุณบอสไปรับงานเป็นช่างของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับใช่ครับ
บนเกาะที่หนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
ระบุภาคได้ไหมฮะ
เป็นภาคกลางครับพี่
อยู่ภาคกลางนะ
เป็ นเกาะแถวภาคกลาง
โอเคชื่อโรงแรมไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ใช่ครับ ได้ครับ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีละ
หนึ่งปีครับพี่หนึ่งปีที่ผ่านมา
ห นึ่งปีเอง
ใช่ครับ
ไปเจออะไรมาเรื่องนี้คุณบอส
คืออย่างนี้อย่างนะพี่ผมต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคือผมไม่เคยได้เล่าที่ไหนแล้วก็ไม่ได้เล่าแล้วก็ไปกับน้องชายแค่2 คน
ครับ
พอได้ฟังรายการของพี่ก็มาสักระยะหนึ่งครับพี่ประมาณสัก6
ครับ
เดือนประมาณนี้ครับมันเพิ่งมาฟังก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับพี่
ครับ อืม
มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สำหรับบางคนครับพี่แต่ว่าจะเป็นเตือนใจสำหรับคนที่แบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
โอเคก็เดี๋ยวผมเริ่มเล่าเลยนะพี่
ได้ครับ
โอเคครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือผมเนี่ยเป็น คนทำงานคนหนึ่งเกี่ยวกับงานฝีมือครับพี่
ครับ ครับ
ที่ต้องไปทำในจังหวัดเนี้ยนะครับ ก็ทางออฟฟิศผมเนี่ยเขาก็จองโรงแรมให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ส่งรูปโรงแรมมาให้ผมดูว่าเนี่ย โรงแรมที่ผมจะพักเนี่ยเป็นโรงแรมนี้นะ
ครับ
อยู่ในเกาะแห่งนี้นะอะไรเงี้ยก็ station โรงแรมรูปภาพหรือหน้าตาห้องเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ราคาพอใช้ส่วนลดในแอปพลิเคชันเนี่ยก็ค่อนข้างถูก
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็จัดของจัดเครื่องมืออะไรเสร็จปุ๊บเดินทางกันก็พร้อมกับเอกสารที่จะเดินทาง
ครับ
ก็เดินทางจากกรุงเทพไปก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง
อืม
นะครับทีนี้ หลังจากผมขึ้นไปบนเกาะเสร็จแล้วเนี่ยครับก็เดินทางจากเกาะไป ไม่ไกลครับจะถึงโรงแรมนะครับ ทีนี้ก่อนถึงโรงแรมเนี่ยก็ตรงข้ามโรงแรมเนี่ยจะเป็นทางโค้งช่วงจังหวะทางโค้งพอดี
ครับ
แล้วก็ซอยเข้าโรงแรมเนี่ยจะเป็นซอยประมาณถนนสัก เลนครึ่งไม่ถึง 2เลนนะพี่เหมือนเวลารถจะสวนกันต้องอีกคันนึงต้อง
อืม
เบียดจนถึงขอบผนังเลย
ครับ
ครับพี่ ทีนี้พอผมเข้าไปเนี่ยซ้ายมือหลังจากที่ผมขับรถกับน้องชายเนี่ยนะครับพี่ผมก็มองเห็นโรงแรมโรงแรมนึง
อืม
คือซ้ายมือผมมันจะเป็นป่ายาวๆแล้วก็จะมีโรงแรมโรงแรมนึงเป็น feel ประมาณแบบเป็นโรงแรมสีขาวอะครับพี่
ครับ
ด้วยอายุนานแล้วเนี่ยสีขาวมันก็จะเริ่มหมอง แล้วก็จะมีพวกเป็นไม้ประดับเป็นแบบว่าเป็นเหมือนโรงแรมที่เขาทำจากไม้ด้วยทำจากปูนด้วยครับพี่
ครับ
ซึ่งสภาพเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆแต่ว่าถ้ามองไกลๆเนี่ยเหมือนจะออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ผมก็เลยหัวเราะกับน้องว่าเฮ้ยอย่าบอกนะโรงแรมเนี้ยคือเป็นโรงแรมที่เราต้องมานอนกันเพราะว่า มันดูหยองๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยเข้าไปถึงโรงแรมเสร็จก็เป็นโรงแรมเดียวกับ ที่เขาจองไว้ผมพอดี
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยไปเช็คอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วที่ผมว่าไปเนี่ย ว่าโรงแรมเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆโรงแรมร้างกับน้องชายผมเนี่ย
ครับ
ก็เป็นตึกที่พวกผมได้ไปนอนกันพอดี
อืม
อยู่ชั้น2
อืม
มันก็ประจวบเหมาะ ผมก็ไปเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเสร็จเอาของเก็บเอาอะไรเก็บผมก็ไปดูหน้างานเสร็จ ผมก็ขาผมจะกลับมาช่วงเย็นเนี่ยผมก็เลยโทรหาผมได้ทานข้าวอ่ะ
ครับ
ทานข้าวแล้วก็ถามกับป้าแถวนั้นนะครับพี่พยายามแบบหาร้านซีๆกันแล้วก็คุยกันเรื่องเนี่ยโรงแรมที่ผมนอนเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันมีอะไรไหมมีเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไหมป้าอะไรเนี่ย คนแถวนั้นเขาก็ประมาณว่าไม่มีอะไรเนี่ยโรงแรมเนี้ยโอเคโรงแรมเนี้ยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
ก็แถวเนี้ยดีแต่ว่าโรงแรมที่ผมอยู่เนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าโรงแรมเนี้ยมันติดคลอง
ครับ
ด้านหลัง มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วเหมือนน้ำเขาบอกว่าเหมือนน้ำอ่ะมันไหลมาจากบนเขาหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าบางทีฝนมันตกน้ำมันไหลมาแล้วมันมารวมกับน้ำทะเลพอดีเขาว่ามันเป็นน้ำก่อยหรืออะไรเงี้ยครับพี่
อืม
หลังจากนั้น ก็ผมก็ซื้อข้าวอะไรไปนั่งกินตามปกติก็มีไปว่ายน้ำมีไปอะไร คืนแรกผมก็นอนกับน้องประมาณสักตีหนึ่งก็นั่งคุยกันตีหนึ่ง ผมก็เลยบอกน้องว่าโอเคนอนแล้วแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราต้องไปทำงานกัน
อืม
ก็ปิดประตูล็อกประตูล็อกหน้าต่างเรียบร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็นอน คืนแรกผมก็คือเหมือนไปนอนต่างที่ต่างถิ่นนะครับพี่แบบว่าพ่อแม่จะแจ้งมาว่าแบบว่าให้ผมยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยนอน ทีนี้ผมสะดุ้งตื่นมาช่วงประมาณตี 3 เหมือนแบบสะดุ้งตื่นมาแล้วเหมือนมีคนมองเพราะว่าโรงแรมเนี่ยของผมที่ผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นเตียงเดี่ยว2เตียงนอนกับน้องแล้วก็ตรงข้ามเตียงจะเป็นโซฟา
อืม ครับ
ผมก็หันไปมองตรงโซฟาเนี่ย มันคืออยู่ดีมันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เหมือนประมาณว่าเหมือนมีคนมันมองเราอยู่ผมก็เลยพยายามข่มตานอนเนี่ย
อืม ครับ
ทีนี้ผมก็เลยตื่นเช้ามาอีกทีนึงเนี่ยหลังจากผมตื่นมาแล้วเนี่ยพบปรากฏว่า หน้าต่างเป็นบานเลื่อนใหญ่ๆอะครับพี่มันเปิด
อืม ครับ อืม
กับประตูหน้ามันเปิด
ครับ
ผมก็เลยถามน้องว่าคือสรุปแบบเมื่อคืนได้ปิดประตูไหมได้ปิดหน้าต่างไหมเพราะว่ามันเปิด
อืม
ก็ไปเสร็จแล้วน้องบอกว่าปิดทุกอย่างปิดก็เลยไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรเหมือนแบบคือทั่วๆไปอาจจะลืมก็ได้หรืออะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยไปทำงานแล้วก็กลับมาไปทำงานจนเสร็จแล้วก็กลับมาช่วงเย็นอีกทีนึง
ครับ
โรงแรมเนี้ย มาจะมีบริการก็คือดูหิ่งห้อย
ครับ
นะครับดูหิ่งห้อยบริการฟรีก็คือไปนั่งเรือนั่งอะไรเงี้ยฟรี
อืม
มันก็ยังมีสระว่ายน้ำคือ วันแรกคือที่ผมมาเนี่ยผมเล่นสระว่ายน้ำไปแล้วผมเบื่อแล้ว
ครับ
ก็อยากจะแผงกันมั่งผมก็เลยไปกระโดดคลองหน้าหลังเล่นกัน
อืม
เป็นตรงที่แบบไม่มีคนเล่น
ครับ
ผมรู้สึกว่าคนมันเงียบดีแล้วก็มันกระโดดอะไรได้เงี้ยคือน้ำก่อยเนี่ยบรรยากาศผิวน้ำข้างบนเนี่ยพี่มันจะอุ่นๆหน่อยแบบว่าอุ่นๆเหมือนน้ำโดนแดดทั่วไปอะพี่
อืม อืม ครับ
แต่หลังจากช่วงหน้าอกไปแล้วนะครับพี่
อืม
ใต้น้ำเนี่ยเย็นเยือกเลยพี่เย็นเหมือนน้ำเย็นแบบเย็นมากอะ
ครับ อืม
ผมก็เล่นกันอะไรกันเอาเรือไปพายกันปกติแต่ว่าด้านหลังคลองเนี่ย มันเป็นคลองยาวๆลึกๆเลยครับ
ครับ
จนไปโผล่ถึงภูเขาเลย
อืม
ทีนี้ผมก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันขากลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จผมก็เลยว่าโอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วคืนนี้เราไปดูหิ่งห้อยกันหน่อยดีกว่า
ครับ
เพราะว่ามันมีบริการฟรีก็เลยใช้สิทธิ์กันหน่อย ตอนผมไปก็คุยกันแบบว่าเหมือนวัยรุ่นนะพี่คือคุยกันปกติเลยแบบเฮ้ยตอนเราขึ้นเรือเราจะคุยกันยังไงเราจะแบบจะเอาโทรศัพท์ไปเปิดเพลงหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เงียบ
อืม อืม ครับ
ก็ยืนรอเรืออยู่สักพักหนึ่งก็มีรอบแรกที่ไปก็คือเป็น ฝรั่งกับแฟนเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
อา
มาก่อนผมก็ยิ้มทักทายเหมือนประมาณว่าเอ้ยไปแล้วเป็นยังไงมั่งแบบยิ้มเขาไม่ยิ้มให้กับผมเลยพี่
ครับ
เขาทำหน้าบึ้งแล้วก็รีบเดิน เข้าไปในโรงแรม
อืม
ผมก็เขาคงแบบคงไม่อยากทักทายเราผมก็เลยขึ้นเรือไป
ครับ
ด้วยความแผงผมกับน้องเนี่ย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากขึ้นเรือเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะร้องเพลงแจ็คสเปโร่กันคือมันมีหนังเรื่องแจ็คสเปโร่มันมีเพลงแบบว่า
อืม อืม
ตึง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 เนี่ยผมก็ร้องกันไปเพราะว่าสองข้างทางเนี่ยมันเป็นรีสอร์ท
อืม ครับ
มันมีไฟอยู่ผมก็คิดว่าโอเคก็คงขับไปแล้วก็มีรีสอร์ทมีคนนั่งข้างทางแล้วก็ดูมีหิ่งห้อย
อืม
ปรากฏว่ามันไม่ใช่พี่
ครับ
พอสิ้นสุดจากเขตโรงแรมเนี่ย ทางคลองด้านหลังมันเป็นสามแยก
อา
พี่คนที่ขับเรือเนี่ยขับตรงไป
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามคุยกับพี่ขับเรือเพราะตอนนั้นอ่ะมันมืดแล้วพี่
อืมอืม
ไม่เห็นไฟเลยครับไม่เห็นทางไม่เห็นไฟมองหันหลังไปเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือผมอะนั่งหน้าด้วย
ครับ อืม
ตอนห้าวผมก็นั่งหน้าเรือเลย
ครับ
ผมมองไปข้างหน้าเนี่ยมืดไม่เห็นทางเลยพี่มองไปด้านหลังก็คือไม่เห็นไฟอะไรเลยเป็นเหมือนเป็นแค่เป็นไฟดวงแบบจางๆที่เราขับผ่านมาเพราะมันขับมาไกลมาก ด้วยความมืดอ่ะผมก็เลยคุยกับพี่คนขับเรือว่าเฮ้ยพี่เป็นยังไงมั่ง
อืม
พี่ ทำอะไรกินข้าวยังอะไรยังไงแบบไหนเขาไม่ตอบผมเลยพี่เขาไม่พูดกับผม นั่งไปแล้วก็บรรยากาศก็คือว่ามันมืดมากเลยพี่คือมืดแบบเหมือนเราหลับตาครับพี่แล้วก็ได้ยินแค่เสียงเรือที่ขับ
อา อา
บนผิวน้ำเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเป็นไอหน่อยเหมือนอากาศมันจะเย็นๆนิดๆมีไอ
อืม ครับ
ทีนี้มันก็จะเริ่มเป็นบรรยากาศแบบว่าเป็นรีสอร์ทที่เขาร้างแล้ว
ครับ
ที่เขาไม่ได้ใช้เป็นรีสอร์ทไม้ริมคลองแบบบรรยากาศริมคลองแล้วก็แต่รีสอร์ทพวกนั้นมันร้าง
อืม
จะมีรีสอร์ทที่มันหักมันผุบ้าง
ครับ
นะครับผมก็นั่งไปเรื่อยๆจนรู้สึกแบบว่า คือพี่ขับเรือก็ไม่คุยกับผมอะ
อืม
แล้วผมกับน้องก็คือแทบจะไม่ได้คุยกันแล้ว ผมก็เลยนั่งไป พอ หลังจากนั้นเนี่ยทางมืดๆมันจะมีท่าน้ำอยู่ท่าน้ำหนึ่ง
ครับ
เป็นเสาสี่ต้นแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆศาลาเอาไว้พักให้คนมานั่งเล่นอย่างเงี้ยพี่แต่ว่ามันร้างแล้วตอนนั้นมันมืดเสาเนี่ยมันเอียงมาฝั่งหนึ่ง
อืม ครับ
สายตาผมเนี่ยพี่ หันไปทางขวามือนะ
อืม
ทางขวามือผมเห็นผู้หญิงนะพี่
อืม
นั่งเอาขาจุ่มน้ำแล้วก็ก้มหน้า
เออเออ
หลังจากนั้นน่ะ เหมือนคนผมเหมือนคนหัวใจจะวายอะพี่
อา
แบบว่าสะกิดกับน้องคือแบบว่าเหมือนเราเห็นกันไหมอะน้องผมก็เห็นคือเห็นกันทั้งสองคนเลยพี่แต่ผมคุยคือผู้หญิงที่ขับเรือเขาไม่คุยกับผม
ครับ ครับ
พอผมเห็นปุ๊บ คือคนหัวใจจะวายพี่ตัวผมนี่สั่นไปหมดเลยเพราะนั่งข้างหน้าเรือ
อา อา แล้วคน
แล้วยังไม่เจอหิ่งห้อยยังไม่เจอหิ่งห้อยสักที
แล้ว แล้วคนที่ไหนตอนตีหนึ่งจะมานั่งเอาเท้าจุ่มน้ำเล่น
ขับเข้าไปอีก ก็นะพี่คืออย่างนี้พี่ช่วงเวลาที่ผมไปดูหิ่งห้อยอ่ะ
เออ อืมอืม
มันช่วงเวลาแค่2 ถึง 3 ทุ่มเองพี่
อ๋อหัวค่ำอยู่
ใช่หัวค่ำเลยพี่คือเห็นแสงจันทร์คือมีกว่างแค่แสงจันทร์อ่ะ
อาอาอา ครับ
เป็นคนนั่งจุ่ม เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็ผมยาวๆแล้วก็นั่งเหมือนแบบก้มหน้าผมก็เฮ้ย
อาอาอา อา
คือตอนนั้นอ่ะตอนเห็นอ่ะคือผมไม่คิดเป็นอย่างอื่นแล้วคือแม่งตามสูตรเลย
ครับ
ผมก็เลยแบบว่า ใจสั่นจนตัวสั่นนะพี่
อืม
พยายามจับเรือให้แน่นเพราะผมก็กลัวว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบว่าทำให้แบบเรือพลิกคว่ำหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ก็เลยขับเรือไปหน่อยนึงคือช่วงนั้นผมกับน้องคือหลับตากันแล้วผมก็เลยหลับตากัน
อา
จน คนเรือ ดับเรือพี่
อา
พอดับเรือปุ๊บผมก็ตกใจแล้วก็ลืมตามาอีกทีนึงคือเห็นเป็นหิ่งห้อยแบบว่าหิ่งห้อยบินเกาะตามต้นไม้อะพี่
ครับครับ
ตอนนั้นคือผมไม่ได้สนใจแล้วหิ่งห้อยจะสวยจะอะไรขนาดไหนคือ
อืม
ใจสั่นตัวผมนี่สั่นไปหมด
ครับ
คนเรือก็สตาร์ทรถผมก็เลยบอกพี่ครับ กลับเถอะพี่ผมอยากกลับห้องแล้ว
อืม ครับ
เขาก็สตาร์ทรถแล้วก็
สตาร์ตเรือ
ช่วงวนรถใช่สตาร์ทเรือพี่แล้วก็วนเรือจะกลับ
อืม อืม อืม
ผมก็เลยคุยกับพี่เขาพี่แล้วพี่ขับถึงกี่โมงพี่เลิกกี่โมงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่คุยกับผมพี่
ครับ อืม
ไม่คุยกับผมไม่คุยสักคำหนึ่งเลยพี่ผมก็เลยขากลับเนี่ยผมใส่พระองค์นึงผมก็เลยแบบว่านั่งเอามือซ้ายอ่ะจับเรือไว้
ครับ ครับ
มือขวาผมก็เลยเอามือจับหน้าอกตรงพาไว้แล้วก็หลับตา
อืมอืม
ตัวเนี่ยสั่นคือผมคิดว่าผมกะเวลาแล้วว่าช่วงเวลาผมหลับตากี่นาที
ครับ อืม
ผมถึงจะเลยณจุดนั้นไป
ครับ
มันก็ประมาณสัก10 นาทีได้
อืม
ขับเรือแตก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 ผมคิดโอเคพอผมหลับตาเนี่ยเวลาคนเราหลับตาที่เวลามันมีแสงสว่างมาตรงตาเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนมีแสงวาบขึ้นมา
ครับ
ผมก็เลยลืมตาคิดว่าผมมาพ้นจากจุดนั้นแล้วพี่
อา อา
ซึ่งผมลืมตามาผมก็เห็นเหมือนเดิม
อา
คือคนที่นั่งแบบว่า เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็นั่งก้มหน้าซึ่งตอนนั้นคือหัวใจจะวายแล้วที่แม่งเหมือนผมจะกรี๊ดออกมาแต่ว่ากรี
ครับ อืมไม่ระวัง คุณบอส
๊ดไม่ได้
คุณบอสครับระวังคำสบถนิดนึงนะ
อ๋อโอเคครับ
ครับครับครับ
ทีนี้
อืม
ผมก็เลย เหมือนผมจะกรี๊ดออกมาแต่ว่าคือทำอะไรไม่ได้พี่ผมกับน้องชายก็คือแบบนั่งจิกเสื้อกัน
อืม อืม
ผมก็กลัวที่จะตกทีนี้จน ขับมาเรื่อยๆผมก็เลยหลับตาเลยผม
อืม
ไม่ไหวแล้วพี่คือสติผมเหมือนจะหลุดแล้วเหมือนจะหลุดออกจากแบบคือ
ครับ
เหมือนคนจะเสียสติอะพี่
อืมอืม
เหมือนจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ดคือตัวนี่สั่นไปหมดเลยครับเหมือนจะจับอะไรก็สั่นไปหมด
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลย นั่งมาเรื่อยๆจนตอนนั้นผมคิดแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยพี่เรื่องที่ผมเจอกับน้อง
อืม อืม อืม
จนผมขึ้นเรือมาผมก็รู้สึกแบบเหมือนผมโมโหพี่คนขับเรือเพราะว่าผมคุยอะไรกับเขาเขาก็ไม่คุยกับผม
ครับ อืม
จนผมอ่ะมาถามพี่ที่อยู่ข้างในอ่ะว่าพี่คนขับเรือเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงไม่คุยเขาบอกว่าพี่คนขับเรือ
เออ
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นใบ้
อ้าว อ้าว
ผมก็เลยเอ้า
อ้อ
เหรอครับ พอผมรู้เรื่องนั้นผมก็ไม่โกรธพี่เขาเลยผมก็เลย
ครับ
กลับมานั่งกันด้านหลังห้อง
อืม
หลังระเบียงห้องมาคุยกันเรื่องนี้พี่
ครับ
เรื่องว่าที่ผมเจอกันเนี่ยผมก็เลยคุยว่า พรุ่งนี้ เราจะไปทำบุญกัน
อืม
หาใส่บาตรหรืออะไรประมาณเนี้ยพี่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมอ่ะ
อืม
จะเป็นคนไม่ใส่บาตร
ครับ
เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมแถวบ้านหรืออะไรเงี้ยพี่บางทีอาจจะมีพระเดินนั่งวินมารอรับบาตรผมก็เลยไม่ใส่เลือกที่จะทำบุญอย่างอื่นแทน
อา ครับ
ผมก็เลยคิดว่าผมอ่ะไปลบหลู่หรือทำอะไรผิดหรือเปล่าเรื่องแบบว่าผมไปร้องเพลงก่อนขึ้นเรือแล้วระหว่างขึ้นเรือก็แบบว่าร้องเพลงแบบแจ็คสเปโร่พี่เคยดูหนังแจ็คสเปโร่ไหมมันจะมีเพลงแบบตอนเดินเรือเงี้ย
อืม อืม มัน เดี๋ยวนะมันไม่ใช่หนังเรื่องแจ็ค มันไม่ใช่หนังเรื่องแจ็คสเปโร่
อ่า อ่าใช่ใช่
มันคือ Pirate of the Caribbean
ไอ อ่าครับใช่ใช่ใช่
อืมช้าๆใจเย็นคุณบอสช้าๆนะไม่ต้องรีบ
นั่นแหละ โอเคครับเสร็จปุ๊บ
อ่าอ่าครับ
ทีนี้ผมก็เลยนั่งคุยกันถึงเรื่องนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุยกับน้องชายผม
อ่าอ่า อ่า
ว่าสรุปที่เราเจอน่ะ
ครับ
มันเป็นเพราะว่าเราลบหลู่
อืม
หรืออะไร
อืม
หรือว่าเขาต้องการมาขอส่วนบุญ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำบุญกัน
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปทำบุญให้
ครับ
หลังจากนั้นน่ะผมก็เลยจะนอนกันแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
ก็เลยกะว่าจะนอนแล้ว จังหวะที่กำลังเก็บของอะครับพี่กำลังเก็บพวกแก้วนงแก้วน้ำหรืออะไรเงี้ยเพื่อเข้ามาข้างในเนี่ยอยู่ดีก็มีเสียงผู้หญิงมาพี่กรี๊ดเสียงดังมาเลยนะพี่กรี๊ดแบบว่า
อา อา ครับ
เสียงดังไงพี่แล้วก็มีเสียงอยู่ดีก็มีเสียงเหมือนแบบอะไรตกลงมาจากพื้นอ่ะดังตุ๊บ
อา ครับ ครับ
ผมก็เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมก็เลย พยายามดูก่อนว่ามีคนได้ยินเสียงเหมือนผมไหม
อืม
ซึ่งห้องข้างๆก็ได้ยินเสียงเหมือนกับผมโอเคผมก็ใจผมชื้นละโอเคแสดงว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆหรือว่า
ครับ อา
คนเขาทะเลาะกันหรือคนตกหรือคนลื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยออกจากห้องมาอีกทีนึง
ครับ
เพื่อที่จะเดินไปดูตาม
อืม
ลำธารตรงคลองอะครับพี่เพราะว่าถ้าจากห้องผมเนี่ยจะผ่านเดินทะลุสระว่ายน้ำไปก่อน
ครับ
แล้วก็มันก็จะเป็นคลองด้านหลัง
อืม
ตึก รีสอร์ทฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ มีคนออกมาดูเหมือนกันพี่เพราะว่าคนได้ยินเสียงเหมือนกับผมอะแสดงว่าคนได้ยินเสียงเหมือนกับผมอะมีหลายคน
ครับ อืม
เป็นเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเหมือนคนเหมือนอะไรกระแทกอะเหมือนเราเอาลูกมะพร้าว
ครับ
ลงมาจากเป็นพื้นปูนอะพี่กระแทกดังปักอะ
อืม
ก็ดูกันส่องไฟอะไรกันแล้วไม่มีส่องไฟกันอยู่พักใหญ่ไม่มีอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยพี่น้ำเนิ้มไม่กระเพื่อมเลย
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอเคคืองั้นคืนนี้คือสุดละผมรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยดีละ
อืม
ผมก็เลยกลับมานอน
ครับ
เนี่ยหลังจากนั้นพอผมตื่นมาตอนเช้าผมก็รีบเช็คเอาท์ออก
อืม
แล้วพอขับออกมาเนี่ยผมก็เลยไปกินข้าวร้านเดิมร้านป้าร้านเดิมผมก็เลยถามเขาว่าเนี่ย คือสรุปแล้วเนี่ย โรงแรมที่ผมพักหรือว่าหลังตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรไหม
อืม ครับ
ผมถามป้าจริงๆเหอะเพราะว่าผมก็เลยบอกกับป้าเขาว่าเนี่ยคือผมมาต้องมาที่นี่บ่อยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าผมเป็นช่างเทคนิคเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วคือคนอ่ะทำค่อนข้างน้อยผมมาต้องมาที่นี่บ่อย
อืม ครับ ครับ
รบกวนป้าช่วยบอกผมเถอะจะได้อุดหนุนกันต่อ
อืม
เขาก็เลยยอมบอกมาว่าคือหลังจากช่วงที่ตรงที่ป้าอยู่อะครับพี่ ตรงนั้นอ่ะมันเป็นพื้นปูนโล่งๆเลยเหมือนเขาเพิ่งถางใหม่
อืม ครับ
ป้าเขาเลยบอกว่าโอเค ตรงช่วงนี้ตั้งแต่ที่ผมนั่งฝั่งตรงข้ามผมอะครับพี่
อา
ยาวยันไปตรงก่อนถึงหน้าคอนโดผมที่เป็นทางโค้งอะ
ครับ
แต่ก่อนอะมันเป็น สถานที่เที่ยว
อา
ที่ เป็นคล้ายๆมีแบบว่าพวก เด็กนั่งดิ้ง
ครับ
หรืออะไรเงี้ยครับพี่ที่ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวแล้วก็
อืม
ไปสัมพันธ์หรือ อะไรกันประมาณนี้
ครับ ครับครับ
ใช่ครับส่วนโรงแรมนั้นน่ะส่วนหลังจากถัดที่ผมไปอ่ะถัดจาก
อืม ช้าๆช้าๆคุณบอส
สามแยก ถัดจากสามแยกคลองไปอ่ะครับพี่
อืมอืม
ถัดจากสามแยกคลองไปอ่ะ
ครับ
มันเป็น รีสอร์ทที่แต่ก่อนเป็นเหมือนฝรั่งอยู่แล้วก็
อืม
ให้คนอ่ะเขามาเช่าเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่าพี่ผู้หญิงอ่ะที่เขาทำงานเกี่ยวกับสถานที่ตรงเนี้ย
ครับ อืม ครับ
เขาต้องการที่จะเหมือนประมาณว่าจะเลิกกับฝรั่งอะพี่
อืม
คือต้องการที่จะแบบว่าพักแล้วก็ห่างจากเขาอ่ะ
อา
แล้วก็เหมือนว่ามีเรื่องทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็อยู่ดีๆอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็มาพบศพ
ครับ
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เสีย
หลังจากนั้นอ่ะพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ
เสียชีวิตด้วยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอะ
อันนี้ผมไม่ได้เขา
อืม
ไม่ได้แจ้งผมเลยพี่คือเขาแจ้งผมว่ารู้วิธีก็คือว่าพี่มูลนิธิอ่ะ
ครับ อืม
ไปเก็บศพที่ตรงนั้นอ่ะที่ผมบอกครับพี่ที่มันเป็นคล้ายๆเป
ครับ ท่าน้ำ
็นรีสอร์ทบังกะโลเป็นบ้านหลังๆบ้านไม้ครับ
อา อา
น่ะเก็บจากตรงนั้นมา
ช้าๆคุณบอส
แล้วฝรั่งคนนั้นอ่ะก็หายไป
อืม ครับ
แต่ทีนี้ก็คือตรงนั้นอ่ะก็กลายเป็นร้างไปเลยเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปพัก
อืม ครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็เนี่ยก็คือมีผมเนี่ยครับเจอเขาก็บอกผมว่าคือไม่ใช่แค่ผมมาที่เจอนะ
อา ครับ อืมอืม
คนอื่นที่ไปอ่ะก็เจอ
ครับ
ใช่ครับพี่เรื่องราวมีประมาณนี้เลยครับ
เออ แล้วได้เล่าเรื่องผู้หญิงคนที่เอาเท้าจุ่มน้ำให้คุณป้าฟังไหม
เล่าครับพี่
เออคุณป้าบอกว่าไง
ผมก็บอกเขาว่าเนี่ยคือว่าเมื่อคืนอ่ะผมไปดูหิ่งห้อยมาแล้ว
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้นะป้า
ครับ
เขาก็เหมือนประมาณแบบทำหน้าตกใจอะพี่
เออ
นั่นแหละแล้วพอผมบอกเล่าเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดป้าไม่เล่าเรื่องอะไรให้ผมฟังเลยอ่ะคือผมก็ไม่รู้อะไรเลยเพราะผมมาจากกรุงเทพ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอสช้าๆ
ครับ ครับผม
หลังจากที่เล่าให้คุณป้าฟังว่าเนี่ยเห็นผู้หญิงใครก็ไม่รู้มานั่งจุ่มเอาเท้าจุ่มน้ำอยู่ตรงศาลาเนี่ย
อ่า
คุณป้าเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับ
ครับใช่ครับ ใช่ก็เนี่ยครับคือข้อมูลที่ผมได้แจ้งพี่ไปว่าแต่ก่อนอ่ะมันเป็นสถานที่เที่ยวตรงข้ามร้านเขา
อืม อ๋อคือตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือตรงนั้นอ่ะเป็นสถานที่เที่ยวตรงข้ามร้านเขา
อ่า อืม
แล้วฝรั่งคนนี้คือชาวต่างชาติอะครับพี่เขาไปพักที่นู่นเหมือนประมาณว่าเหมือนเป็นลูกค้าที่แบบว่าประจำเหมือนประมาณว่ามาอยู่ที่เกาะเกาะนี้เลยครับพี่
ครับ อ่า ครับครับ
แล้วก็มาอยู่แล้วก็มาเที่ยวแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนคนอย่างเงี้ยครับพี่ทีนี้ก็มีปัญหามีปากเสียงกัน
เข้าใจเข้าใจอ่า อืม ครับ
แล้วเขาก็เลยพบศพพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
อ่า
มา หลังจากนั้นพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับพี่
ครับ
เขาก็เลยสั่งปิดช่วงเนี้ย
อ่า
สั่งปิดหมดเลยให้เป็นร้านคล้ายๆเป็นร้านขายข้าวขายอะไรไปแทน
ครับ อ่าโอเค
ใช่ ทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องที่ผมเล่าให้พี่ฟัง
เท่ากับว่ามันคือเคสเดียวกันตอนแรกเนี่ยที่คุณบอสเล่าผมนึกว่าเป็นอีกที่หนึ่งนึกว่ามันมีอีกเคสหนึ่งคืออันเนี้ยที่เห็นเป็นผู้หญิงเอาเท้าจุ่มน้ำเนี่ยคือน่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตคนนี้แต่เสียชีวิตในที่นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาฆ่าตัวตายหรือเขาถูกฆาตกรรมถูกไหมฮะ
อ๋อครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้
ใช่ครับ
เออและที่สำคัญคือตอนที่เรานั่งเรือเนี่ยพี่คนขับแกเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ นั่นนี่พี่เพราะว่าคือเขาไม่ได้ขับแค่รอบผมรอบเดียวอะเขาขับก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม ครับ อ่า
รอบหนึ่ง
อ่า
แล้วคือมีพี่ชาวต่างชาติกับแฟนเขาอะนั่งมาแล้วก็คือเขาขึ้นมาจากเรือโดยที่ไม่พูดคุยกันเลยนะพี่
อ่า อ่า ครับ
ปกติเวลาเราไปดูถ้าเหมือนไปดูหิ่งห้อยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็อาจจะมีมาพูดคุยกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรแบบไหนแต่นี่คือเขาไม่พูดไม่คุยกันเลยเขาเดินจับมือแล้วก็เดินขึ้นไปไม่ยิ้มแม้แต่จะยิ้มให้ผมเลยพี่
อืม ครับ อ่าอ่า ไม่ที่ผมหมายถึงว่าณตอนนั้นที่ตัวของคุณบอสเห็นน่ะ
ครับ
พี่คนขับเรือเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงหรือ
ใช่ครับ
เขาอาจจะเห็นจนชินหรือเขาอาจจะไม่เห็นอันนี้เราก็ไม่รู้
ใช่ครับใช่ครับ
เออนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ยมันเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับเมื่อปีที่ผ่านมา
เออ เออนะครับอ่ะเราไม่ระบุ detail ก็แล้วกันว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงอะนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนี่เพราะว่าเขามีบริการหลายๆอย่างเช่น
โอเคแล้ว ครับ เบรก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 ครับไม่ลง
มี อ่า
detail สิ
อ๋อโอเค
<laughs> เดี๋ยวตีเลย
ครับได้ได้ได้
เออนะครับเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะคุณบอส
อืม
<laughs> เขาไม่ได้ฟ้องผมคนเดียวเขาฟ้องคุณบอสด้วย
โอเคครับ โอเคครับพี่
<laughs> เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โรงแรมนี้นะครับหรือว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการพบเจอมีการพบเห็นจากคนที่อยู่แถวนั้นแหละ
ครับ
แล้วผมเมื่อกี้ผมกำลังจะถามคุณบอสว่าเห็นคุณบอสบอกว่าต้องกลับไปทำงานที่นี่อีกจะต้องกลับไปพักที่นี่อีก
ครับใช่ ใช่ครับ
เออ
มีจับแต่ว่าทีเนี้ย
อืม
ถ้าไปอีกรอบนึงอ่ะคือโรงแรมที่ผมไปพักเนี่ย
ครับ อืม
เขาแค่ให้ผมไปพักเฉยๆ
อืม
ไม่ใช่โรงแรมที่ผมจะต้องไปทำแต่ว่าโรงแรมที่ผมจะต้องไปทำเนี่ยเขาก็มีที่นอนสำหรับ
ครับ อืม
จัดที่ไว้สำหรับที่พวกผมอะนอนแต่ว่าทางออฟฟิศผมอะเขาไม่ได้ให้ไปนอนที่นั่น
ครับ อืมอืม
เขากลัวว่าเราจะไม่ได้รับ ความ
อืม
สะดวกในการทำงานหรือในการใช้อะไรอย่างนี้ครับพี่
ครับ
ก็เลย
อ่า
จองที่อื่นแทนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน
อ่า เท่ากับว่าคือไม่ได้กลับไปนอนที่นี่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ส่วนของผมเนี่ยก็ตอนนี้ของผมก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมมาเคยได้ปรึกษากับเพื่อนๆหลายๆอย่างหลายๆคนไป
อืม อืม ครับ ครับ
ผมอยากจะปรึกษาหน่อยเพราะว่า
อืม
ปกติแล้วเนี่ยครับพี่ผมจะ ตื่นไปส่งแม่ทำงาน
อืม
ตอนตี 3:30
ครับ
เดินทางบอกสถานที่ได้ไหมครับพี่หรือว่าเป็นบอกได้แค่
ครับ
การเดินทางเฉยๆ
ทำไมอะถ้าถามจะถามอะไรมันเกิดอะไรขึ้นต้องถามก่อน
คืออย่างนี้
อืม
ผมอะครับ ตอนนี้ผมมาเวลาผมไปส่งแม่ผมช่วงตี 3:30
อืม
ผมอาจจะชอบเห็นเหมือนคนนะที่เหมือนเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวอ่ะ
ครับ ครับ
จะกระโดดข้ามถนนนะพี่
อ่า
แล้วผมก็จะเบรกอยู่ตลอดเวลาซึ่งแม่ผมเขาก็จะบอกประมาณว่าผมอ่ะขับรถเป็นอะไร
อ่า ก็แสดงว่าแพ้
เนี่ยผมเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
แสดงว่า
หลายครั้งมากเลยพี่
แสดงว่าแม่ไม่เห็นถูกไหม
ไม่เห็นพี่
อ่า
คือจะมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์แล้วจะเป็นที่เดิมๆด้วยนะครับพี่
ครับ อืม
ที่เดิมๆคือจะมีผู้หญิงเหมือนผู้หญิงมันเหมือนคนจะข้ามถนนนะพี่
ครับ ครับ
แบบกระทันหันเหมือนจะกระโดดออกมาจากฟุตบาทแล้วผมก็เลยต้อง
อืม
กำเบรกมอไซค์
ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนประมาณว่าเหมือนเป็นรถออกจากซอยพุ่งออกมาอย่างเงี้ยพี่ผมก็ต้องกำเบรกมอไซค์อีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
เพื่อที่จะเหมือนรถอะผมจะเสียหลักหลายรอบแล้ว
แล้วคุณบอสจะปรึกษาว่าอะไรยังไง
คือเนี่ยพี่คือสิ่งที่ผมพบเจอแบบเนี้ยพี่มันเป็นเพราะว่าผมไม่ทำบุญใส่บาตรหรือเปล่า
อ่า อืม
ใช่เพราะว่าผมอะ
พูดยากครับอืม
ตั้งแต่คือทั้งปีมาเลยตั้งแต่ต้นปีมาเลยผม
อืม
ไม่เคยใส่บาตรเลยพี่
อ่า
อาจจะมีไปทำสังฆทานบ้างหรือว่า
อ่า
ซื้อข้าวให้กับพี่ๆที่เขาอยู่ตามแบบข้างทางหรืออะไรเงี้ยพี่
ครับ ครับ
มีบ้างแต่ผมไม่ใส่บาตร
ถ้าสมมุติว่าตัวของคุณบอสอะ ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยมันติดอยู่ในใจเป็นเพราะว่าเราไม่ใส่บาตรหรือเปล่าวิธีการแก้มันก็ง่ายไงครับคุณบอสก็ เพื่อความสบายใจก็หาเวลาว่างสักวันหนึ่ง ลองไปใส่บาตรดู
อืมครับ
คือไม่ต้องนั่งคิดกังวลเลยว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเจอเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ใส่บาตรหรือเปล่าวะ แต่ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นก็เป็นวิธีการแก้ง่ายเลยครับก็ลองใส่บาตรดูลองใส่บาตรดูซิว่าหลังจากที่ใส่บาตรไปแล้วอ่ะเราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือเปล่า
ครับใช่ใช่ ครับ ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่เพราะว่าผมเนี่ยผมเจอณตอนนี้ก็ยังมีอยู่พี่
ลองดู ครับ
ใช่ครับ
ก็ลองดูว่าผมว่าน่าจะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้สบายใจได้
ครับ
นะ โอเค
ได้ครับ
ได้ครับคุณบอสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณบอสนะ
ได้ครับพี่
โอเคขอบคุณมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ